ครับวันนี้จะขออนุญาตวิเคราะห์ คำขวัญวันเด็ก ของนายกรัฐมนตรีแต่ละคน เพราะว่าการให้คำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีแต่ละคน จะสะท้อนถึงแนวความคิด บุคลิก นิสัยใจคอ รวมไปถึงสถานการณ์บ้านเมือง ในยุคนั้นๆ ที่มีการให้คำขวัญวันเด็กกัน จะขอยกตัวอย่างเฉพาะบางคนบางปีเท่านั้น เพื่อจะวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกัน เช่นท่านแรก จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีและก็ให้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่ บอกว่าขอให้เด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้า จงเป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัย ซึ่งจอมพลสฤษดิ์จะให้คำขวัญในลักษณะเช่นนี้ทุกปี ขอให้ เด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็ก มีระเบียบวินัยบ้างเป็นเด็กดีเป็นเด็กประหยัดเป็นอะไรในทำนองอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในสมัยการปฏิวัติ คำขวัญวันเด็กก็เลยออกมาเป็นเช่นนี้ คนที่สองจอมพลถนอมกิติขจร ให้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยสิบหก เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ ก็น่าจะสอดคล้องกับการใช้แผน สภาพัฒน์หรือแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งสังคมแห่งชาติ ในช่วงแรกๆพูดถึงการเจริญของของประเทศ ก็เลยมีคำว่าพาชาติเจริญ เข้ามาอยู่ในคำขวัญวันเด็กด้วย คำขวัญวันเด็กของนายสัญญาธรรมศักดิ์ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ให้คำขวัญสองปี ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้คำขวัญว่าสามัคคีคือพลัง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ให้คำขวัญวันเด็กว่าเด็กดี คือทายาทของชาติไทยต้องร่วมใจร่วมพลังสร้างความสามัคคี จะเห็นได้ว่ามีการมุ่งเน้นเรื่องคำว่าสามัคคี เพราะสถานการณ์ในตอนนั้นเป็นสถานการณ์หลัง สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก มีความแตกแยกกันในหมู่ทหาร และก็ในหมู่ประชาชน เพราะฉะนั้นก็มีนายกพระราชทานหลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ก็คือนายสัญญาธรรมศักดิ์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ให้คำขวัญปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีคำขวัญว่าเด็กที่ต้องการเห็นอนาคตของชาติรุ่งเรืองจะต้องทำตัวให้ดีมีวินัยเสียแต่บัดนี้ อันนี้ความหมายก็คงจะหมายถึงในยุคนั้นพรรคกิจสังคม สิบแปด เสียงเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล มีการต่อรองกันในหมู่สสในพรรคการเมืองกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็สสก็ขาดวินัย ก็เลยเป็นที่มาของ คำขวัญวันเด็กที่เน้นคำว่ามีวินัยด้วย นายธานินจะนายธานินไกรวิเชียร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ให้คำขวัญว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นสมบัติของเยาวชนไทย รัฐบาลของนายธานินเป็นรัฐบาลหลังการยึดอำนาจของ คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน มีการปราบปรามนักศึกษาเมื่อ หก ตุลา หนึ่งเก้า คำขวัญวันเด็ก ก็ออกมาในลักษณะขวาจัด เน้นเรื่องความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ให้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อดทนประหยัดเป็นสมบัติของเด็กไทย ช่วงรัฐบาลเกรียงศักดิ์มีการขึ้นราคาน้ำมัน น้ำมันแพง ก็มุ่งเน้นเรื่องการประหยัด ยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ให้คำขวัญไว้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เด็กไทยมีวินัยใจสัตย์ซื่อรู้ประหยัดเคร่งครัดคุณธรรม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รู้หน้าที่ขยันซื่อสัตย์ประหยัดมีวินัยคุณธรรม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นิยมไทยมีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม อันนี้สอดคล้องกับบุคลิกของพลเอกเปรม เน้นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องการมีวินัย แล้วก็เป็นผู้รณรงค์ให้คนใส่เสื้อคอพระราชทาน ลักษณะของคำขวัญก็มุ่งเน้น เรื่องวินัยเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องความ รักษาวัฒนธรรมไทย นะครับรักษาความเป็นไทย พลเอกชาติชายชุนวันปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้คำขวัญว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรมนำชาติพัฒนา ก็อาจมาจากนโยบายการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า แล้วก็ยุคนั้นก็ พลเอกชาติชายเป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาด้วย ก็มีคำว่าชาติพัฒนาเข้ามาเกี่ยวข้อง นายบรรหารศิลปอาชาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้คำขวัญวันเด็กว่ามุ่งหาความรู้เชิดชูความเป็นไทย หลีกไกลยาเสพติด ยุคคุณบรรหารมี การเปลี่ยนชื่อยาเสพติดจากยาม้าเป็นยาบ้า และก็เริ่มต้นเรื่องการมียาเสพติดเข้ามาระบาด ก็เลยทำให้มีคำว่ายาเสพติดอยู่ในคำขวัญวันเด็กด้วย ยุคพลเอก ชวลิตยงใจยุทธปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รู้คุณค่าวัฒนธรรมไทยตั้งใจใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติด ยุครัฐบาลพลเอกชวลิตมีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง มีปัญหายาเสพติดระบาด คำขวัญวันเด็กก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นายชวนหลีกภัยให้คำขวัญวันเด็ก สองปี ปีสี่หนึ่งกับปีสี่สอง ให้ว่าขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยทั้งสองปี อันนี้น่าจะมาจากหลังจากประเทศไทยเข้าสู่ ไอ เอ็ม เอฟ หลังวิกฤตต้มยำกุ้งทำให้รัฐบาลต้องประหยัด และก็บุคลิกของนายชวนเองก็เป็นคนที่ตรงกับคำขวัญวันเด็กในปีนี้ด้วย นายทักษิณชินวัตรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เด็กรุ่นใหม่ต้องขยันอ่านขยันเรียนกล้าคิดกล้าพูด ยุคของนายทักษิณเป็นยุคที่เรียกว่า ตามองดาวเท้าติดดิน ก็ตรงกับบุคลิกของคุณทักษิณที่ส่งเสริมให้ คนเด็กรุ่นใหม่อ่านหนังสือแล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ยุคพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้ว่ามีคุณธรรมน้ำนำใจ ใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุข พลเอกสุรยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากคมช.ยึดอำนาจ แล้วก็เป็นผู้สนองทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพราะท่านเป็นองคมนตรีเมื่อลาออกจากการเป็นองคมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็นำคำว่าพอเพียง มาใช้ ในคำขวัญวันเด็กด้วย ยุคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้คำขวัญว่าฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์ จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคี เป็นยุคที่ เกิดความแตกแยกในสังคมมีการชุมนุมของนปช รัฐบาลก็เรียกร้องความสามัคคีปลองดอง คุณอภิสิทธิ์ก็ เจรจากับแกนนำนปชแต่ไม่ประสบความสำเร็จ คำขวัญเลยออกมาตรงกับบุคลิกของนายอภิสิทธิ์มากที่สุด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน อันนี้น่าจะมาจากประเทศไทยเข้าสู่สมาชิกอาเซียน นะครับ เอ อี ซี ก็เลยคำขวัญวันเด็กก็เน้นเรื่องการเข้าสู่อาเซียนด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยกเอาคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทย วิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม อันนี้อาจจะเป็นเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สูงสุด คำขวัญวันเด็กจึงเน้นเรื่องความจงรักภักดี แล้วก็มีคำว่ารวมไทยสร้างชาติ ซึ่งต่อมาก็เป็นพรรคการเมือง ของพลเอกชวของพลเอกประยุทธ์นะครับ นายเศรษฐาทวีสิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย อันนี้สอดคล้องกับ นายเศรษฐาที่เป็นนักธุรกิจ เพราะคำขวัญก็ออกมาในลักษณะที่ให้มองโลกมองการไกลแล้วก็คิดสร้างสรรค์ แบบฉบับของนักธุรกิจ แต่ว่าสำหรับปีนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรให้คำขวัญว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวเข้าสู่อนาคตที่เลือกเอง ซึ่งตรงกับ ตัว ของคุณแพทองธารมากที่สุด และคุณแพทองธารก็น่าจะนำเอาคำขวัญวันเด็กเนี่ยไปใช้กับตัวเองด้วย เพราะว่ายังเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องเรียนรู้ต้องใฝ่รู้ เพราะว่า ยังขาดวุฒิภาวะยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง ความรู้รอบตัวก็น้อยมาก จำเป็นต้องเรียนรู้เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่านายทักษิณผู้เป็นพ่อผลักดันเข้ามา โดยตัวเองก็ไม่ได้เลือก ด้วยความจำเป็นซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนต้องเลือกอนาคตด้วยตัวเอง ไม่ให้ใครยัดเยียดหรือทำให้ ไม่มีความพร้อมในการทำหน้าที่ เพราะคำขวัญวันเด็กของคุณแพทองธารผมคิดว่าสอดคล้อง กับบุคลิกของคุณแพทองธารมากที่สุด น่าจะมาจากใจ หรือความในใจของคุณแพทองธาร เพราะก่อนที่จะให้เด็กปฏิบัติตามคำขวัญวันเด็กที่คุณแพทองธารให้ก็อยากจะให้คุณแพทองธาร ได้นำคำขวัญวันเด็ก ปีนี้เนี่ยไปปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยครับ